Grazie. เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนตกนะคะ วันนี้อากาศเน่ามากแล้วก็หนาวด้วย อยู่บ้านทั้งวันด้วยชุดนอนค่ะ เดี๋ยววันนี้ป๋องจะพาไปแอบดูพ่อลูกว่าเขาทำอะไรกันในห้อง
A few moments later.
ดูดิ Che fai?
Sto studiando, sto fa compiti.
Posso?
Sì.
E Mela? Non fa addosso a mamma?
Non lo so.
ฮะ Dov'è? นกแก้วเดียว
Ecco, attento, attento.
ชื่อเมล่าค่ะ
Attento, sta carica.
เออ Non vuole mamma? No.
Ecco.
No. Papà. Mamma vado via.
Eh?
ดูห้องเพื่อน
A few moments later.
ตอนนี้ป๋องจะพามาดูห้องน้ำ จะพามาดูบีเดไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาออกเสียงว่ายังไงอะแต่ว่าที่นี่เขาเรียกว่าบีเดมันคืออันนี้นะคะ ที่สำหรับล้างก้นล้างอวัยวะส่วนล่างอะค่ะ ก็ที่นี่เขาก็จะมีสองอัน อันนี้คือโถชักโครกใช่ไหมอะแล้วอันเนี้ยอันที่ล้าง คนที่นี่บ้านที่นี่เขาจะไม่มีไอตัวนี้นะคะ ไอตัวฉีดตูดเนี่ย สายฉีดตูดเนี่ย แฟนป๋องอะเขาซื้อมาจากเมืองไทยนะ แล้วเขาก็มาติดเองค่ะ แต่ห้องน้ำที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้ เคยมีเพื่อนสงสัยว่ามันคืออะไร แล้วใช้ยังไง มันใช้เหมือนกันค่ะ ก็นั่งตรงนั้น เช็ดด้วยกระดาษนะ เสร็จแล้วพอล้างเราก็ย้าย มาล้างตรงนี้เขาก็จะมี อย่างเงี้ยค่ะ น้ำเปิดแล้วก็ ลงชะล้างลงแบบนี้ นะใครที่ สงสัยว่ามันคืออะไรมันล้างยังไง นี่
A few moments later.
Ciao papà.
Ciao mamma.
Che fai?
Sto preparando le lenticchie per il cotechino. Questa è la carota. Carota e aglio.
ป๊าป๊ากำลังทำ lenticchie E poi queste lenticchie. Lenticchie ก็คือผมคิดว่าบ้านเราน่าจะเป็นถั่วเขียวอะค่ะ กับโคเตกิเนาะ กับขาหมู นะคะ Senza glutine ไม่มีผงชูรส ตอนนี้ป๊าป๊าต้มน้ำใกล้จะเดือดแล้ว แล้วก็ ในกระทะมี น้ำมันมะกอก กระเทียมแล้วก็ แครอท Sarà buona papà?
Sì.
โอ้ย เชฟกระทะเหล็ก เนี่ยใช้เวลาต้ม 20 นาทีนะทุกคน อร่อยมาก ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ แกะกล่องอันนี้นะ มันก็จะเป็นถุงแบบนี้เลยค่ะ พอเดือดแล้วก็เอาต้ม 20 นาทีนะ ส่วนกระทะ ถั่วเราก็ปล่อยให้เขาเดือดอยู่อย่างนั้น มันจะได้นิ่มๆแล้วก็อร่อยค่ะ ตอนนี้ เทน้ำทิ้งแล้วนะ แล้วก็แกะ เอาข้างในออกมาค่ะ ในมันจะมีน้ำมันหน่อยนะ Serve tagliere, papà?
Io metto dentro il piatto.
อันนี้ออกไอ้ร้อน นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมทุกคน น่ากินมาก อร่อยมากด้วย แล้วก็ตัดหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ Usi quella che mamma usa per cosa? จับไว้ แล้วก็หั่น Fa vedere? Bravo, grazie. ถ้าใช้อันที่จับนี่มันจะตัดง่าย ตามช่องเลย ตัดเป็นชิ้นชิ้น Bravo papà, bravo cuoco. ตัดเสร็จแล้วหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะ Cotechine con le lenticchie. ว้าว Buon appetito.
Grazie.
Grazie.
พ่อลูก กินข้าวเย็นกัน แม่ไม่กินนะ แม่กำลังลดความอ้วน แม่กินข้าววันละ1มื้อค่ะ อร่อยไหมลูก
No.
Buono papà?
Sì, buono.
Com'è gusto?
Gusto è buono. Un po' salato, papà.
<laughs> Sciapa salata così.
Le lenticchie non ci ho messo il sale.
กินดีๆสิลูก บ้านนี้กิน ทำไมไม่ใช้ช้อนก็ไม่รู้ ก่อนจะไปนอน เดี๋ยวเรามาดูที่นอนของเมล่ากันก่อน ไหนเอาให้ดูสิลูก Fa vedere นี่ เมล่าน้อย ตอนกลางคืนน่ะข้างนอกมันหนาวนะคะ จะต้องเอาเขามาไว้ในบ้านนะ Guarda musica pure แล้วก็พอตื่นเช้าอ่ะก่อนฟ้าเบียวจะไปเรียนเขาก็จะเอาไปไว้ข้างนอกค่ะเขามีกรงอยู่ข้างนอกเป็นกรงใหญ่นะ อยากจะออกมาละสิ Guarda come curiosità. Va bene, buonanotte. ฝันดีค่ะทุกคน Di buonanotte tutti ลูก Aspetta.
Buonanotte.
Buonanotte. ฝันดีครับ
ฝันดีครับ
บ๊ายบาย